ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนรับสกินฟรียกเซิร์ฟได้เลยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยฝากคนละ1ไลค์นะครับฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยนะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับตอนนี้เนาะทาง Richman Shop นะครับมีโค้ดส่วนลดพิเศษนะทุกคนนะสำหรับใครนะครับที่อยากจะเติมคูปองนะครับแพ็คไหนก็ได้นะครับราคา100 บาทขึ้นไปเนี่ยรับส่วนลดทันทีนะครับสามารถใส่โค้ดตรงนี้ของผมได้เลยนะทุกคนนะฝากด้วยนะทุกคนนะฝากไปใช้โค้ดกันหน่อยนะทุกคนเพราะว่าRichman Shop กระซิบมาว่าคนใช้โค้ดผมน้อยมากนะครับเติมแค่100 บาทขึ้นไปเนี่ยสามารถใส่ได้แล้วนะทุกคนนะฝาก support ไปกันด้วยนะครับส่วนวิธีการใส่โค้ดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
หยุดหยุดหยุดสำหรับผู้ติดตามช่อง GOD USOPP วันนี้เติม ROV มีส่วนลดพิเศษ เพียงทุกคนกดลิงก์ใต้คลิปจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ให้ทำการคัดลอกโค้ดตรงนี้นะครับ และกดลิงก์ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการใส่โค้ดส่วนลดนะครับ จากนั้นก็ใส่เลข Open ID นะครับ แล้วก็เลือกช่องทางการชำระเงิน เลือกแพ็คที่ทุกคนโดนใจได้เลยนะครับ ผมพอเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับใส่โค้ดที่คัดลอกไว้เมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงช่องตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ และไม่พอนะครับใครที่มี Richman Coin นะครับสามารถลดเพิ่มเติมได้อีกนะทุกคน โค้ดนะครับมีจำกัดนะทุกคนช้าอดหมดไม่รู้ด้วยนะทุกคนนะ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับหลังจากไปเติมคูปองมาแล้วก็สามารถมาจัดตรงนี้ได้นะครับเป็นมวยนะครับทุกคนส่วนลดนะครับผมเยอะมากๆเลยนะครับผมร้านมวยไทยนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาซื้อนะครับผมนะตอนนี้นะก็มีแพ็คลดราคาอย่างดีเลยนะทุกคนนะร้านมวยไทยตัวนี้นะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะได้พร้อมของแต่งเนี่ยก็คือเป็น949นั่นเองนะครับผมนะได้เป็นหมัดตรงนี้มาด้วยนะหมัดนี้ผมก็ใช้บ่อยนะหมัดเป็นถุงมือตรงนี้นะทุกคนนะก็คือแบบมันจะเห็นชัดขึ้นแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบเพียวๆก็สามารถซื้อแค่สกินได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ลดราคามาเยอะมากๆเลยนะทุกคนนะก็แนะนำว่าให้จับจองกันได้นะทุกคนนะเพราะว่าร้านนี้ราคาเต็ม 2,000 เลยนะทุกคนก็ถือว่าเป็นราคาที่แรงก็เป็นสกินคลาสสิกสกินหนึ่งเลยนะครับก็มีติดไว้ก็เท่ดีนะทุกคนนะเอาไปใช้ได้ยาวๆเลยเลยนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาสอนรับสกินฟรีกันดีกว่านะครับผมเป็นสกินกิจกรรมของสกินทอนฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ผมต้องขอบอกก่อนนะทุกคนนะ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเราสามารถมาดูของขวัญที่เรามีได้นะครับผมนะก็คือตรงนี้เนาะเราได้รับมาแล้ว9กล่องนะครับซึ่งในกล่องเนี่ยมันจะมีสกินที่แตกต่างกันไปเนาะแต่ที่เราได้แน่ๆเนี่ยก็คือสกินใหม่ของทอนตัวนี้คือมันจะ fix ว่าเราได้ทุกคนอยู่แล้วนะครับส่วนอื่นๆเนี่ยมันจะมีกล่องนี้นะครับที่เราได้มานะครับเนี่ยกล่องสกินนักลอบสังหารกล่องสกินสุด cute นะครับกล่องสกินสุด cute เยอะเลยกล่องสกินผู้พิทักษ์ นะครับผมกล่องสกินคนสวยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นของรางวัลแต่ละอย่างในนี้เลยนะครับผมนะซึ่งตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยเราอยากได้กล่องไหนเราเลือกกล่องนั้นนะทุกคนไม่ใช่นะครับ ให้เรามาเล็งตัวนี้ก่อนนะครับดูกล่องของขวัญนะครับที่เมื่อกี้เราได้มานะครับกล่องสกินของทอนเนี่ยมันจะเป็นสกินทอน1สกินนะครับกล่องสกินผู้พิทักษ์เนี่ยมันก็จะมีสกินตามนี้เลยนะทุกคนนะมีสกินของมาจ้านะครับผมนะที่เป็นสกินสูงสุดนะครับซึ่งในแต่ละกล่องเนี่ยมันจะมีสกิน legend แล้วก็ limited ส้มอยู่1สกินนะครับในกล่องนี้คริสต์มาสนะครับมีสกินสูงสุดก็คือฟินิกนะครับแล้วก็จะมีพวกสกินซิลนะครับผมแล้วก็สกินธีมคริสต์มาสต่างๆเลยนะครับผมที่มาในปีที่แล้วเนาะต่อไปกล่องสกินคนสวยมีลิเลน่านะครับผมมีลูอี้นะครับมีคีล่านะครับผมมีสกินประมาณนี้เลยนะครับต่อไปครับผมกล่องสกินลอบสังหารนะครับก็จะมีมุลาดเลียวมะอ้อยเพนเอลสุนะครับแล้วก็สุดท้ายกล่องสกินสุด cute เนาะก็จะมีสกินของคิกซี่นะครับสกินของแอนเนตใช่เปล่าอันเนี้ยเตียวเซียนหรือแอนเนตวะเนี่ยผมไม่มั่นใจนะแล้วก็มีสกินสลิมหยานแล้วก็ไอชานะครับซึ่งตรงนี้นะครับที่เราได้กล่องมาเนี่ยทุกคนไม่ใช่ว่าเอ้ยเรากดรับปุ๊บเราอยากได้กล่องของสกินอ่ะสมมุติว่าผมอยากได้กล่องสกินสุด cute เราสามารถเลือกกล่องสกินสุด cute เพื่อเอาของรางวัลได้นะครับกล่องสกินสุด cute เนี่ยก็จะเป็นสกินนี้นะครับคิกซี่อ่ะสมมติว่าเราอยากได้คิกซี่เราเลือกกล่องสกินสุด สมมุตินะครับเราอยากได้กล่องสกินคิกซี่เนาะเราเลือกสกินสุด cute ปุ๊บแล้วเราก็เอาสกินคิกซี่นะครับตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่าได้นั่นเองนะครับเพราะว่าจากที่ผมไปอ่านมาแบบละเอียดแล้วนะทุกคนนะกฎกิจกรรมเนี่ยมันสามารถเปิดได้วันที่ 28 ก็จริงนะทุกคนนะแต่ทุกคนมาดูช่วงประมาณข้อที่ 3 นะทุกคนนะในช่วงส่งของขวัญเนี่ยสามารถส่งให้เพื่อนได้ทั้งหมดแค่ 10 คนเท่านั้นนะครับผมในแต่ละคนเนี่ยจะส่งให้แบบสุ่มนะเราไม่สามารถ ส่งกล่องตรงนั้นได้นะครับภายในกล่องเนี่ยจะมอบรางวัลแบบสุ่มให้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งของรางวัลที่แตกต่างกันเนี่ยจะได้รับรางวัลที่แตกต่างกันนะครับคุณสามารถตรวจสอบประเภทของกล่องของขวัญได้รายการของขวัญทั้งหมดนั่นเองนะครับเปิดกล่องได้ตั้งแต่วันที่ 28 นะครับจนถึงวันที่ 1 เนาะระยะเวลากิจกรรมไม่นานนะใครดูคลิปนี้แล้วก็ไปเปิดกันได้เลยนั่นเองนะครับโดยในวันเปิดของขวัญเนี่ยคุณสามารถเปิดของขวัญทั้งหมดพร้อมกันและดูรางวัลที่ได้รับทั้งหมดโดยจะสุ่ม1สกินจากกล่องของขวัญมารวมกันอยู่ใน list ที่เลือกรับได้นะครับผมนะซึ่งตรงนี้เราได้กล่องมาเท่าไหร่นะทุกคนนะอย่างเช่นเราได้สุด cute เราได้คริสต์มาสเราได้สกินคนสวยเนี่ยมันจะไม่สามารถเลือกกล่องแบบเฉพาะเจาะจงได้นะครับแต่ว่ามันจะสุ่มของรางวัลในแต่ละกล่องนั้นอ่ะออกมาอีกทีหนึ่งนะครับให้เราได้เลือกกันได้เลยนะครับจากนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณสามารถเลือกสกินได้เพียงแค่1สกินเท่านั้นนะครับถ้าเกิดทุกคนยังไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูเนาะทุกคนดูสมมติว่าผมอยากได้สกินคิกซี่เลยผมคิดว่าน่าจะมีคนอยากได้เยอะนะครับเป็นกล่องสกินสุด cute นะโอเคเรากดรับของขวัญแบบนี้แล้วเราเลือกกล่องสกินสุด cute แบบนี้นะครับนี่อันนี้คือกล่องสกินสุด cute นะที่ผมเลือกมานะครับ จากคนนี้นะครับเปิดกล่องของขวัญนะครับปึ้ง ผมคิดว่ามันจะไม่มีสกินสุด cute ในนี้ทั้งหมดนะ มันจะมีทุกสกินที่เราได้มานะครับ อย่างเช่นสกินทอนเนี่ยมีแน่นอนนะครับ สกินคริสต์มาสเนี่ยก็น่าจะมีด้วยนะครับ นี่ทุกคนพอกดออกมา นี่มันเป็นแบบนี้นะครับ เราไม่เจอสกินคิกซี่เลยนะ อ่ะทุกคนดู ทุกคนดูเดี๋ยวเราไปเจอสกินไหนในกล่องสกินสุด cute อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กล่องสกินสุด cute มีสกินสลิมหยาน ไอชาแล้วก็มีสกินตัวนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลที่เราได้รับกันครับผม ไอมีสลิมหนึ่งตัวครับผมมีไอชา มีหยาน แต่ทำไมคิกซี่ไม่มา มาเกือบครบทุกสกิน ยกเว้นสกินระดับสูง ซึ่งในนี้นะครับไม่มีสกินระดับสูงเลยนะครับ ซึ่งระบบเนี่ยจะสุ่มสกินที่เรายังไม่มีนะครับ ผมคิดว่ารหัสของผมตรงนี้เนี่ยไม่มีสกินของคิกซี่ระดับlimited ส้มแน่นอนนะครับ แต่ว่ามีสกินแบบอื่นๆอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมเต็มไปหมดเลยแต่ไม่มีสกินคิกซี่นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ยังสามารถได้รับสกินทอนที่เขาจะ fix ไว้อยู่แล้วนะครับว่าสามารถรับได้ทุกคนเนี่ยอยู่ดีนะครับใครอยากได้สกินทอนอยากได้สกินใหม่ไปเลยก็เลือกสกินทอนไปเลยแต่ถ้าเกิดใครที่เล็งแบบอยากได้สกินสูง legend limited ส้มเนี่ยตรงนี้นะครับก็แล้วแต่ดวงเลยนะทุกคนนะก็ขอให้ทุกคนดูคลิปนี้นะครับไปเปิดแล้วก็ขอให้ได้สกินระดับสูงกันนะครับผมนะซึ่งตัวนี้ที่ผมเปิดมาเนี่ยไม่มีเลยนะครับซึ่งในรหัสหลักที่ผมลองเปิดมาแล้วก็ไม่มีนะครับผมนะก็ไอกิจกรรมเมื่อกี้ที่ผมลองกดรับเนี่ยมันไม่ใช่ bug นะทุกคนนะมันสามารถรับได้นะครับแต่บางคนอาจจะไปจิ้มที่รูปมันไม่ขึ้นนะทุกคนนะให้จิ้มที่ชื่อนะครับผมนะชื่อสกินนะครับผมนะช่วงนี้นะครับมันจะสามารถรับได้แบบนี้นะทุกคนนะก็ตรงนี้เลือกแล้วเลือกเลยนะทุกคนนะอย่าลืมมาเลือกกันด้วยได้เลยนะครับผมนะโอเคอันนี้ผมก็ต้องเป็นสกินใหม่ของทอนแหละทุกคนเพราะว่ามันดีที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยมันไม่มีเอฟเฟกต์ก็จริงแต่มันก็ยังเป็นสกินใหม่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งกิจกรรมอื่นๆเนี่ยสกินอื่นเนี่ยสามารถเก็บได้ในกิจกรรมอื่นๆก็อาจจะมีแจกอีกนะทุกคนนะตรงนี้ก็กดเปิดไปแล้วผมนี่เปิดมาก็จะได้รับแบบนี้นะครับสกินทอนคริสต์มาสตัวนี้ใครมีสกินไหนกันบ้างในกล่องของขวัญนะครับสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับส่วนใครที่จะเลือกสกินไหนคอมเมนต์อวดกันด้านล่างใต้คลิปนี้หน่อยนะครับอยากรู้ว่ามีคนได้สกิน legend สกิน limited ส้มกันเยอะไหมนะทุกคนนะมาคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะครับกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสกินฟรีของทอนนะครับวิธีการรับง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะทุกคนนะก็อย่าลืมไปใส่โค้ดของผมนะครับใน Richman Shop กันด้วยนะทุกคนนะฝากกันเยอะๆนะทุกคนนะโค้ดมีจำกัดนะครับผมนะแค่100 คนเท่านั้นนั่นเองนะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.